มา
อันนี้นะครับเราจะพาแก๊งไก่เกียนนะครับวันนี้เป็นวัน login ที่ถ้าคน login มาตั้งแต่วันวันแรกจะได้หัวไก่มานะฮะ ครับทุกคนก็เป็นหัวไก่หมดแต่กูไม่เอากูไม่อยากร่วมสังคายนากับพวกมึงต้องการจังหวะอีกหน่อยว่ามัน ศูนย์จุดห้า วิไอ้สัตว์ยิงกูทำเพี้ยมงะ ไปไม่ได้
ไม่โหดจังวะมาแล้วขุนนมมันยังใหญ่อะ
พี่เกด
ท่านี้มันแบบนมมันย้อยลงมา
ตรงนี้นี่คือล่วงคือตายเลยใช่ไหมเนี่ย
แน่นอน
แล้วก็ดูเหมือนว่ากูจะล่วงลงมาไม่น่าถึงนัดกิจกูล่วงนัดกิจ
อะไรนะ
no พี่ไม้
ทำไมล่วงวะ
โดนมอนผลัก ตกลงมา
โอ้
แล้วทำไงอ่ะ
ก่อนนะตรงนี้มันเดินได้นี่
ตรงนี้เอา
ขึ้นได้ขึ้นได้
เย็ดเย็ด
ก่อนรอก่อน
มันมีขึ้นด้านข้างแล้วก็ขึ้นไม่ได้อีกเลยหรือเปล่า
ขึ้นไม่ได้กูว่ามันน่าจะขึ้นได้นะ
มี skill skill ปีนเนี่ยปีนเสาได้เปล่า
มันปีนแล้วมันมีกำแพงเพดานอยู่
อ้าว
มันขึ้นยังไงวะเนี่ย
กูง่ายๆกู escape แล้วก็เดินใหม่ดีกว่าง่ายกว่า
โอ้โห
So what is your name? My name. Yes, your name. My name na.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหหนูจะเป็นลม
เสียงเหมือนคนหน้าสั่น
อู้น่าสั่นมากโอ้ยไอ้เหี้ยตายตาย
มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้ยมันสับทีเดียวไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยโอ้ย
หนูว่าเราหนูว่าเราไม่ไอ้นั่นไม่ได้แล้วเนี่ย
ตายโห้งไปแล้ว
อุ้ยมีแมวแมว
ไม่ให้แมวนวดนมก่อนแมวนวดนม
แมวนวดนมนะ
เอานอนคว่ำอยู่บนนวดตูดนี่มา
มันตบหัวเลยว่ามันผายปอดด้วย
ก็ยังไม่
นี่คือรันยาวถูกป่ะ
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่เสียงปลาวาฬใช่ไหมเมื่อกี้
เดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปแก๊งหัวไก่ผจญภัยเนี่ย
อันนี้หนูถ่ายอยู่นะเนี่ย
เปิด action
ไม่ได้ถ่าย
ถ่ายจะถ่ายแล้วพี่ผมเปิดแป๊บ
ยังยังยังไม่ถ่ายกูยังไม่ถ่าย
เอาให้มันเล่นกันเป็นก่อนดีไหมพี่เดี๋ยวโง่อีก
ก็เล่นโง่ๆเลยฮาดี
อ้าวตัวเอาโง่ๆใช่ไหม
เอาโง่ๆเลยพร้อมนี่อย่าง
เลย
เดี๋ยวเขาปรับ resolution แป๊บ
โอ้นี่อัดกันหมดเลยเหรอ
เฮ้ยใช้ Shadow Play ดิ Shadow Play นี่ง่ายสุดแล้วจริง
แต่แต่สีมันซีดอะ
ยังไงยังไงสายเกมมันก็ไม่มีใครมานั่งดูสีหรอกมาอ้างหรอกพี่
กูกู
เรา
พี่พี่
แต่กู
คนละสายปะวะ
ก็กูดูเกมไงแล้วกูดูสีไงกูผิดเหรอ
ไม่ผิด
นะ
ไม่ค่อยสนใจเรื่องสีละ
โอเคเรื่องของ
เราสนใจแต่หีไอ้
โอ้เย็ดแกไก่
โดยเฉพาะพี่นัทขีด
ดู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 ความไม่ปกติดี
ไอ้แล้วดูตัวตัวกูไก่มากเลยดูขนขาวอีก
แก๊งหัวไก่
เหี้ยกูเป็นแม่ไก่
ไก่สดๆจากฟาร์มเลย แต่เราแก๊งแก๊งไก่เราจะลุยดันมิคุให้ถึงฝั่งฝัน
เออไก่ตะลุยมิคุ
เดี๋ยวจะพาบางคนยังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเช่นคุณป๊อปนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
เต้นอย่างเดียว
เต้นแบบงงเลยฮะหิวข้าวไปแล้วไม่ลงดันนะครับมิคุ
อะไรอ่ะไปดิ
อ๋อ skill
เอายังเอายัง
โอเครอ
อย่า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 ออกอย่าออกอย่าออกอย่าออก
เอ้า
พี่อย่าออกพี่
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
แข่งกันหมด
หนูยังไม่มีฮิวหนูยังไม่มีฮิว
ให้กด parry นะครับถ้าเป็น Blade Master ก็บล็อกได้แต่ถ้าเป็น Force Mask เนี่ยก็ tap ไฟ
สวยสวยต่อเลย
ไฟล้มไปเลย
เรียบร้อยแมวข่มขืน
ได้ขัดอ้าว
เอ๊
ไม่มีอะไรยากเท่าไหร่
กำลังจะถอยมาขัดเลยไม่ตาย
อย่าอย่า fail นะ
เอาเหรอ
อย่า fail
เฟลก็ตายแล้วไปนะครับหมูไม่ตายครับ
หายละจ้า
อลอนจ้า
เอาแล้วไอ้เหี้ยใครเขียวหมดก่อน
คุณป๊อปคุณป๊อป
โอ้ชิปหาย
ป๊อปลองกด F ดูครับผม
ไม่ไม่
กล้องกล้องเป็นไงกล้องบอกบอที
ลองกด S ดูฮะอันนี้มันจะไป warp warp ไปที่นึงเลย
คนเยียน warp กลับที่เดิม
ชิปหายโอ้
โอ้โหก็
ก็ก็ทำอะไรล่าง
กล้องกล้องกล้องไปเรื่อย
เออ
เมื่อกี้ไม่รู้ว่ามีใครวิ่งไปผมไม่คือมันไม่โหลดใน map เว้ยแต่ผมยังเห็นทุกคนยืนอยู่กับที่อยู่เลยอ่ะ
บินเขาบินยังไม่ได้วิ่งก็
เขาบิน
ไอสัตว์
ไม่ไม่พี่คือคือผมเข้ามาใน map ใช่ป่ะหล่นลงมาแล้วทุกคนยังอยู่ข้างหน้าเลยพี่
อ๋อเข้าใจเข้าใจตาเข้าใจ
แล้วอยู่ดีมันก็ warp ไปเฉยเลยผมก็เอ้าเฮีย
สรุปก็คือกะกันเองไอสัตว์
เอาวิ่งไปวิ่ง
มันลากมันด้วยกันเฮ้ยใครลากตัวใหญ่มาอย่าตีตัวใหญ่อย่าตีตัวใหญ่
กูเองอ่ะที่ตีสบายใจ
อุ้ยหนูจะตายอ่ะ
อะไรแรงนะวะ
ไอ้กล้องห้าพัน
โอ้โห
ตาตาฮิวไปแล้วก็ตาฮิวไปแล้ว
ตายแล้วประตูเปิด
จัดการ
ไอ้คือ
พอพอ อย่าอย่าไปตีมัน
ไม่ต้อง
เขาเปล่าเขาเปล่า
เอ้า
อ้าว
กล้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ติดพิษติดพิษติดพิษ
พิษ
เอาเอาเอาไหไหมเนี่ยไหใส่ขี้เถ้าพอดีเนี่ยวางเลย
What the fuck
ไหไหเห็นตายไงใส่ขี้เถ้ากระดูกให้
แล้วต้องทำอะไรต่อ
ปล่อยแล้วทมยืนรอแล้ว
นี่ก็โดดไปฝั่งตรงข้ามครับ
ข้ามไปแย่แล้ว
โดดไปฝั่งตรงข้ามครับผม
ฝั่งนี้
ใครโดดไปนี่ฮาเลยวะ
ไม่เห็นนะ
กูเกือบโดดแล้วเมื่อกี้
ไม่ไปไม่กล้องไม่ไปก็ไม่ฮาดิวะ
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่
แล้วเมื่อกี้ภาพเหมือนจะต้องไปนะ
วิ่งเห็นวิ่งถอยหลัง
แล้วแบบทำมาเหมือนไปได้นะ
เออกูรีบไปก่อนแล้วกูไม่รอใครแล้วเอ้ยทำไมเขาไม่วิ่งกันไปนะ
ไม่รอเลยนะ
กล้องกล้องกล้องเนี่ยตรงนี้ต้องใช้ปักดอกกับกล้อง
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปักดอกอะไรกัน
มันมา
เอา skill กล้องไง
smoke อะ smoke อะรู้จักไหม
คุณไหวจังวะ
smoke อะ
smoke อะ
เออ smoke อะเคยเล่น Dota ปะ
smoke ไหนอะ
ต้นวุ่นวายที่มา
ถ้าปักดอกอะ
อ๋อเดี๋ยวผมมันต้องรอ cooldown เมื่อกี้ใจไป
เอา
เดี๋ยวรอพี่ไหมก่อน
พี่ใหม่พี่ใหม่ไปแล้ว
พี่ใหม่ไปไหนอะ
ยังกูโหลดอยู่
พี่ไหมอยู่
แล้วใครไปอะเบอร์สองใครอะ
ก็พี่ไหมไงพี่ไหมอยู่นี่
หลงแบบไอ้เหี้ยไปแล้ว
แต่พี่ไม้โหลดมาพอดีอ่ะยี่สิบวิพอดีอ่ะ cooldown เสร็จพอดี เนี่ย skill นี่ใช่ไหมสมาชิกปาร์ตี้หลบซ่อนเวลาสิบวินาทีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อย่าเพิ่งกดนะ
ปึ้งกดพี่ไม้ไม่
มาใกล้ๆก่อนมาใกล้ๆก่อนมาใกล้ๆก่อนมาหมกกันมาหมกกันมาหมกกัน
เอากัน
อ่ะปักหนึ่งสองสาม
เอาไป
เอา
ไม่ใช่ปักเล่นมันหายตัวหมูวิ่ง
เอาเหรอ
เอ้ยมันจะหมดแล้ว skill จะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไป
ทำไมมัน
ไปได้
วุ่นวายยังวะ
กูไปได้ไม่เป็นไรครับโชคดีทุกคน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเรามึงรอดคนเดียวด้วย
เป็นอะไรกันแต่ทุกคน
โอ้โหหลังเอ็นครับผม
ไปแล้ว
แตก
บุกกันได้ใครใครเข้ามาบุกกันได้
ทำไม
โลเองแล้วกันนะ วุ่นวายกันจังเลย
เออก็เหลือไอ้ท่านั้นอ่ะเอาเอาไว้ใช้ตอนแถวแรกเว้ย
สรุปมันคือ skill ไหนบัวช่วยเหลือเหรอ
บัวช่วยเหลือแหละบัว
เออก็บอกภาษาไทยดิโอ้ย
บัวช่วยเหลือ
ไม่รู้ไม่รู้ skill assassin
นี่นี่คือชื่อไทยเหรอบัวช่วยเหลือ
เอาอีก
เช่น
เอามีกด
วุ่นวายเนาะ
วีแล้วมาเอาไปยังไม่ต้องไปแล้ว
ไอ้ระเบิด
มองบนเลยวุ่นวาย
อันนี้
ไม่ต้องไปแล้ว
อันนี้ให้แมวหมอบใส่ใส่บอสครับแล้วเราวิ่งไปเลย
โคตรฮา
กล้องปักดอกเราไปเลยนะ
หนึ่งสองสาม
เออไปเลยไปเลย
ไปเลยวิ่งไปให้ไกลสุดแล้วก็วางพวกกูไปวิ่งไปไกลสุดวิ่งไปไกลสุด
วิ่ง ไกลสุดแล้ว
วิ่งไปไกลสุด
เออเรากล้องความหวังที่
วางยัง
ความหวังอยู่ที่กล้องนะเว้ย
สอง
เย้
อารมณ์อารมณ์เหมือนไอ้นี่ว่าเคลื่อนย้ายข้ามมิติของมินาโตะว่ะ
เออเหมือนแหละ
เออต้องอย่างนี้แหละ
หา
มันไกลได้แค่นี้ใช่ป่ะพี่
เออมันได้มันได้แค่สุดกูดาวกูสุดยาวเวลามึง
เจ๋ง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 
เจ๋งเจ๋งมากล่ะเจ๋งมาก
แล้วครับมิกูนะฮะ
เฮ้ย
ดูมีกันหน่อย
เฮ้ยพี่
ขอดู
กล้อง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 จะโดนตีตายนะกล้อง
เอาเชี่ยไม่ดูก็ได้
รู้สึกว่าไม่จะจะดูก็ไม่ดูนะมีคน
มามาช่วยเรา
จะตายห่า
มาช่วยเราขันให้แล้วเอ้า
ไม่มี skill
ความวุ่นวาย
ไม่มีฮิวกดฮิวไปแล้วครั้งหนึ่ง
ไอ้ที่กูมือตัดแทงก่อน
ดูท่าทางขาเธอ
เอายังเอายังอ่ะเอายังอ่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เพราะตัวนี้เวลาเวลาพื้นแดงนะ คุณป๊อปให้ไปยืนตรงกลาง มันจะหลบมันจะหลบ skill ได้
ยืนบนพัดลม
อยู่ตรงกลาง
ยืนตรงกลางพัดลมยิ่งโดนยิ่งตายเร็ว
เอาเหรอพัดลมโดนตายเลยเหรอ
เออ
ใช่พัดลมมันจะปั่นเราออกไปนอกโลก
นอกโลก
มันมีเรื่องไหนเชื่อได้
คือเวลา
พี่ป๊อปมันคือเรื่องจริง
ไอ้ตะข่ายตรงนี้มันจะหายไปแล้วแบบมันจะปั่น
ใช่เราต้องไปยืนตรงกลางบอสอยู่
ใช่
เอาต้อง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 แท็กซี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องแล้ว
มึงแท็กซี่ไปหาบอสก็ได้
เอ้ยเดี๋ยวพี่
เฮ้ยมันเอา
แมวแมวแมว
เรียบร้อยเรียบร้อย
แม่งเผื่อใช้ขัดโอ้ยเช็ด
บอสสีขาวอยู่เอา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 วีแล้วป่ะวีแล้วป่ะ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
เอาผมกดวีแล้วนะกดแล้ว
ก็มึง warp บอสดิมึง warp บอสไปที่อื่น
บอสวาร์ปยังไงวะพี่
มึงก็ปักดอกมึงก็ warp บอสไปดิ
ท่าอีท่าอี
อู้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าท่าโดนัทท่าโดนัท
โดนัทโดนัทไม่ดูตรงกลาง
ไอ้เชี่ย
เข้าเข้าเข้าตรงกลาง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 
กลางดิ
เข้าแล้ว
เขาตรงกลางไว้เออตรงกลางไว้
ตรงกลางคือตรงนี้เหรอ
ตรงกลางนั่นแหละ
เฮ้ยกล้องไอ้กล้อง
เอา
เออ ทำไมมันบันเทิงจังเลยวะ
ระเบิดแมวให้เดี๋ยวระเบิดแมวให้
เฮ้ยใครใครใครกด
โอ้ยฮะเอาแมวไม่ระเบิด
อยู่คุณดูแช่แข็งอยู่
โอ้ my god
ไอ้เหี้ยตายหมด
ตายแล้ว
ไอ้สัส ไอ้กูยังไม่ตายยังไม่ตายไอ้มันละ
โอ้ยแมวไม่ระเบิดแมวไม่ได้แมวโดน
ความขำสุดบันเทิงนี่คืออะไรกัน
ไอ้แบบกูเดาเร็วๆห้าสี่สามกูจะกดยาหก หนึ่ง
What the fuck
อืมดื่มน้ำสดชื่น
ชุดว่า
สลัดทมิน
เนี่ยแกล้งผมมันต้องให้ชุดผมเล่า
เดี๋ยวต่อไปกูเอากูเอาเขี้ยวพยัคฆ์ต่อ
ใหญ่เลย
กูเอาหมอยพยัคฆ์
เขี้ยว
หนูขออันนี้
เอาหมอยพยัคฆ์
เอาเอางั้นหนูเอาอโซ
โซโซไปโซต้องต้องต้องใช้เสื้อก็ต้องใช้
เฮ้ยผมต้องเอาชุดเล่าอย่างเงี้ยแม่งหลอกผมไอ้โคตรเหี้ยเลย
เดี๋ยวกูได้เลย
หนูขอโซ
เนี่ย
โซไปสิ
ก็จบแล้วกับวิธีการปั่นนะ
โกงไอ้เหี้ย
ลาไปก่อนนี่
มีใครจริงใจกับกูบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ไม่ให้เล่า
ทำอะไรกันวะ
เขาบอกไปยืนตรงกลาง
แล้วสรุป
แล้วมันไม่โชว์
แล้วสรุปคือห้ามอยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงพัดลม
โอเค แม่งกูได้ยินตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่ถึงบอสเลยนะมึงอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางได้เลย
แล้วเมื่อกี้ที่มีคนบอกว่าให้ยืนตรงพัดลมก็คือก็เลยไม่เชื่อเลยไม่รู้จะเชื่ออะไรดี
เชื่อไม่เชื่อไม่มีใครเชื่อได้เลย
ก็เลยไปอยู่อยู่ระหว่างตรงกลางกับพัดลมซึ่งไม่มีเหี้ยอะไรป้องกัน
เหี้ยคือจะไปยืนตรงกลางอ่ะยืนยืนยืนให้กล้องมั่นใจว่าแบบเฮ้ยมีคนไปนะ
คนเหี้ยคนล็อกเป้า
ไม่ไม่เรื่องของเรื่องคือว่ากล้องตายกูไม่ตายเลือดเหลือร้อยสี่สิบ
เดี๋ยวระหว่างที่คนทุกคนตีกันก็ผมแท็กซี่ไปเลย
ไอ้มันวินวอล์กหลังใครหลังใคร
ไม่ไปตรงนี้ใช่ไหมไม่ไปตรงนี้นะเอาไปแค่นี้พี่ไปแค่นี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตายวะนี่
โอเคเอายัง
ไปไง
หนึ่งสองสามไปแล้ว
เฮ้ยไก่ไก่ไปยืนข้างหลังไก่ไปยืนข้างหลังหลังดอกหลังดอกเออ
มันไม่ใช่ในวงเหรอ
ในวงนั่นแหละ
ในวงเหรอ
ตรงไหนก็ได้ไม่กี่มันหลังอยู่ในวงมันมีวงอยู่
กล้องเดินดีๆนะ
สามวิสองวิหนึ่งวิ
วาง
อ้าว
มีแล้วอ่ะ
โอ้เหี้ยคนที่กากเลยสัตว์ปล่อยกูดาวหมดแล้วแท็กซี่เหี้ยพังเลยสัตว์เพลงกระจาดทั้งกันเลย
ไอ้เหี้ย
แท็กซี่โดนชนไปครับ
โชเฟอร์หนีตำรวจและสัตว์
อูเบอร์แตก
มีแล้วว่าทำไมไม่ไปอ่ะ
นี่ทำ quest เหลือถึงบทที่สิบสามแล้วอะเห็นกล้องบทถึงบทที่สิบสี่
เฮ้ย
พี่ไก่
มันก็ต้องได้
ทำไมมันทิ้งเราลงอย่างนั้นน่ะ
มีคนกำลังจะตาย
คนกำลังจะตาย
โอ้ยหนูกดฮิวไปแล้วพี่ป๊อป
แต่จะไม่รอดละ
รอดขาดให้แล้ว
พี่ป๊อปหนูไม่มีฮิวพี่
ติดพิษไงติดพิษ ตายกลางอากาศเลย
ตายกลางขาดด้วยนะ
ชุบไงอะเอานี่ไงนี่ไงส่งแมวปั๊มหัวใจแล้ว
เออแมวกำลังปั๊มตูด
แมว
แมวกำลังปั๊มตูด
แมวเอาหูแนบตูดเลยนะ
เงาเงาไอ้เหี้ยแล้วแมวโคตรน่ากลัวเลย
โคตรจูน
แม่งจูน
เอาแล้วแมวไป
โม่ว่ะเฮ้ย
แล้วแมวมันลงตกข้างล่างเฉย
แมวแอนนาเบลสัตว์
แมวแม่งเหมือนข่มขืน
ข่มขืนคนกลางอากาศด้วยนะ
วิ่งเลยวิ่งเลย
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีมอ
อย่าเพิ่งตีนะ
วิ่งไม่ได้
อ้าว
หายไปสามคนเลยอ่ะ
เคลียร์กับบอสตอนนี้
อันนี้ฮาอันนี้ฮา
ฮาจริงอันนี้ฮาสัตว์อ่ะ
ไม่ได้ตีไม่ได้ตีมันเห็น
แท็กซี่นะ
เอาให้เอาให้เป๊ะๆนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอกูด้วยดิ
ถ้าอูเบอร์
วิ่งออกมาวิ่งออกมา
แรกนะ
รอไก่
รอกูด้วยรอกูด้วย
รอไก่ด้วย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงจุดกากบาทเนี้ยกากบาทเนี้ย
ผมจะกดหนึ่งวิก่อนออกแล้วกันเมื่อกี้ผมกดแบบ แม่งไม่เหลือแม่งแบบศูนย์จุดประมาณศูนย์จุดห้า
นี่วิ่งมาอยู่
ศูนย์ศูนย์ห้ากดก็ได้นะ
โอเคหนึ่งสองไป
รอไก่ไก่ไก่ ไก่ทันไหมอ่ะ
ว่ารถจะแตกไหม แตกกดหนึ่งไม่แตกกดสอง
เอาแล้วพี่ไก่ยังไม่มา
ได้แค่นี้วะพี่ได้สุดแค่นี้
ใช่กูยังไม่มา
พี่ไก่
อ้าว
เขาบอกแล้วว่ายังไม่มา
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบวกไม่บวก
ไอ้เหี้ยแหลกเลยสัตว์
เหี้ยเป็นล้าน
เอาไก่ไก่ต้องรถมาช่วงนี้ ไก่ต้องรถมาช่วงนี้ อย่าลืมตรงกลางนะครับผมยืนตรงกลางไว้
กลางไอ้เหี้ยแล้วพี่
กลางพัดลม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ให้สัญญาก็อยู่ตรงกลางเลย
อ่ะโอเคแปดเจ็ดแปดหนึ่งไปแล้ว เอาเฮียวิ่งกระตุก
อย่าออกอย่าออกเลยวงนะอย่าออกเลยวง อย่าออกเลยวง
เฮ้ยทันไหมเนี่ย
กินซาลาเปาแล้วไม่มานี่ฮาเลยนะ
สี่สามสองหนึ่ง
โย่
ซาลาเปา
เอาล่ะตรงเนี้ยไอสัตว์อูเบอร์
อูเบอร์ นี่มันกล้องอูเบอร์นี่หว่า ไปเท่าที่ผมไปได้แล้วกันนะ
ขออูเบอร์หนะครับ ขอแบบไม่ตกรถนะฮะ
เปลี่ยน skill ก่อนครับแป๊บนึงครับ
สามสี่ห้าโอเคครบทุกคน
มีนับนับนับ
เดี๋ยวแล้วครับ
เวอร์ครับเวอร์
ไปแล้วครับ
เอาไม่ตกแล้วนะฮะ
ครับเปารอเร็วแล้วที่เร็วได้ถ้ามันสุดตรงไหนก็มันนั่นแหละ
หนึ่งวิหนึ่งศูนย์จุดศูนย์จุดห้าวิแล้วค่อยกดไป ให้เป๊ะให้เป๊ะ
ได้ละกด
โอ้
ด้วยนะเสียงแบบ
ติดแหวกแหวก
ระวังไฟ
ระวังไฟ
เอ้าลืมดู
นั่งสมาธิเลยนั่งสมาธิ
กดผิดกดผิด
ไฟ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 
ไอ้เหี้ยแล้วกูกำลัง
โป๊ะ
โอ้ยดึงไม่ทัน
ส่งแมวไปปั๊มหัวใจไม่ได้เลย
กดล็อกเลยไอ้สัส